ในการทดลองที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเมื่อปี 2002 อีกาที่ชื่อว่าเบ็ตตี้สามารถดัดลวดโลหะเส้นตรงให้กลายเป็นปลายโค้งกลายเป็นขอเกี่ยวได้ครับแล้วเบ็ตตี้ก็ใช้ลวดของอนั้นเกี่ยวอาหารขึ้นมาจากก้นหลอดทดลองขึ้นมากินได้ครับแล้วการทดลองนี้ก็สร้างความฮือฮาอย่างมากในหมู่นักวิทยาศาสตร์ณเวลานั้นเลยครับเพราะมันบ่งบอกว่าอีกาอาจจะมีความเข้าใจคุณสมบัติของวัสดุที่พวกมันไม่เคยเจอมาก่อนได้ซึ่งการทดลองนี้ก็คือลวดครับและมันก็สามารถใช้เจ้าสิ่งของนี้ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการสาธิตความฉลาดของสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การศึกษาพฤติกรรมสัตว์เลยครับนอกจากนี้เบ็ตตี้ยังเคยเลือกใช้แท่งไม้ที่มีความยาวหรือว่าความหนาที่เหมาะสมจากกล่องเครื่องมือที่เตรียมไว้ให้โดยเบ็ตตี้ได้เลือกไม้ที่พอดีสำหรับการเขี่ยอาหารที่ถูกซ่อนอยู่ในที่ที่ลึกเป็นพิเศษมันสามารถเลือกได้ทันทีจากการมองโดยไม่ต้องลองผิดลองถูกเลยครับอีกการทดลองหนึ่งครับจะเป็นปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือก้านขอเกี่ยวที่ให้มานั้นมันสั้นเกินไปที่จะเขี่ยอาหารออกมาได้แต่สามารถเอาก้านที่สั้นไปเขี่ยเอาก้านที่ยาวขึ้นเพื่อไปเขี่ยเอาก้านที่ยาวขึ้นกว่าอีกทีหนึ่งประมาณ 3-4 สเต็ปครับถึงจะได้ก้านไม้ที่ยาวเพียงพอที่จะเกี่ยวอาหารได้ซึ่งเบ็ตตี้ก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้ครับ นี่แสดงให้เห็นว่าอีกาเบ็ตตี้ใช้แค่การมองก็สามารถวิเคราะห์คุณสมบัติของวัสดุวิเคราะห์ขนาดความยาวและวิเคราะห์ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้และมันสามารถคิดวิธีแก้ปัญหาภายในสมองก่อนแล้วค่อยลงมือทำหรือก็คือคิดอย่างถี่ถ้วนก่อนลงมือทำโดยไม่ต้องลองผิดลองถูกซึ่งนี่ก็เป็นความสามารถที่ในบางครั้งมนุษย์บางคนยังทำไม่ได้เลยนะครับ